BTS เอกมัย วัดธาตุทองพระอารามหลวง สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยู่ที่วัดธาตุทองพระอารามหลวงนะครับ จังหวัดกรุงเทพมหานครนะเดี๋ยวพาไปสำรวจด้านในกันว่ามีอะไรบ้าง ไปนะครับ เดี๋ยวเราเดินตรงไปยาวๆเลยนะครับ ด้านหน้าทางเข้านะครับเป็นลานจอดรถนะเนี่ย โอ้มีพระพุทธรูปอยู่ตรงลานจอดรถด้วยนะ องค์อย่างใหญ่ ด้านซ้ายจะเป็น BTS เอกมัยนะครับ ติดกับเกตเวย์เอกมัยนะ เนี่ยใกล้ๆกันเลย พระพุทธรูปชื่อว่าพระพุทธศากยะมหาสมณะ โคดมบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า หลวงพ่อสำริดนะครับ เนี่ยชื่อจะอยู่ด้านล่างนะ พระพุทธ ศากยะมหา สมณะโคดมบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าหลวงพ่อสำริด ที่จะยาวหน่อยนะครับ ประมาณนี้เนาะไปเดี๋ยวเราเข้าไปใน วัดกันนะครับ ทางเข้า ขอพาไปดูข้างในก่อนนะครับสำรวจก่อนนะ ในนี้ส่วนใหญ่เป็นศาลาแบบที่เขามาทำพิธี ไปเราไปด้านนี้กัน โอ้ด้านนี้มีท้าวเวสสุวรรณนะครับอยู่ด้านหน้า ผมไม่รู้เขาเรียกอะไรอ่ะ เดี๋ยวผมขอถามเจ้าหน้าที่แล้วนะเมื่อกี้ผมไปถามเจ้าหน้าที่นะเขาบอกตรงนี้คือพระมหาเจดีย์นะเนี่ย เราต้องดูจากด้านนี้นะ เนี่ยพระมหาเจดีย์ ไปเราขึ้นไปชมกัน เชิญกราบไหว้สักการะขอพรพระมหาเจดีย์ด้านในกรุณาถอดรองเท้า มีต้นไม้ร่วง ตั้งก่อน เข้าได้ไหมเอ่ย ผมถ่ายประมาณนี้นะครับเนี่ย ด้านนี้นะครับพระอุโบสถนะ ด้านในพระทำพิธีอยู่นะครับเข้าไม่ได้นะขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้ถ่ายข้างในไปเราไปโซนอื่นกันต่อ เขาจัดงานอะไร ผมโคตรอยากรู้ ไปไม่ได้แล้วฮะทางตัน ไปเดี๋ยวเราย้อนกลับไปทางเดิมเลย ไปเดี๋ยวผมพาขึ้นชม พระอุโบสถ อ๋อ พระมหาเจดีย์ครับมีน้ำเต็มนะ พระมหาเจดีย์84 พรรษาสมเด็จเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์นะครับ นี่คือน้ำเต็มนะ ที่ผมไม่เห็นนะแดดมันส่องลูกตาโทษทีนะครับไปเดี๋ยวเราไปพระอุโบสถก่อน ต้องไปขึ้นด้านหน้านะฮะ รอสักแป๊บนะครับ นี่ พระอุโบสถวัดธาตุทอง สวยมาก นี่คือบรรยากาศภายในพระอุโบสถวัดธาตุทองฮะ นี่ด้านบนนะ มีภาพจิตรกรรมฝาผนังเนี่ย ครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมพระมหาเจดีย์ด้านบนนะครับ เขาน่าจะเปิดให้ผมเข้าไปด้านบนได้ ด้านนี้ก็มี พระพุทธรูปนะครับ องค์ใหญ่อีกหนึ่งองค์นะก็ด้าน ซ้ายก็เป็นเทพทันใจครับ ไปเดี๋ยวพาขึ้นชมด้านบนกัน ล็อก ขึ้นไม่ได้ แล้วเขาด้านในเขาล็อก ประมาณนี้เนาะ โอ้โห ที่เห็นอยู่ด้านหน้านะครับพระพุทธเมตตา เฮ้ยมีแมวด้วย ไปแล้ว ตรงนี้มีจุดทางขึ้นอ่ะเดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปอีกรอบนะ ขอเชิญกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระมหาเจดีย์วัดธาตุทองเชิญชั้น2ไปฮะ ขึ้นได้ไหม เอามาดูกันดีกว่า โอเค ด้านนี้ประตูเปิด ด้านนู้นที่ผมมาเมื่อกี้ ปิด ด้านที่เห็นอยู่ด้านหน้านะครับสุขุมวิท ฮอสพิทอลโรงพยาบาลสุขุมวิทนะ เนี่ย ด้านนี้ร่วมทำบุญดอกไม้บูชาพระบรมสารีริกธาตุตาม กำลังศรัทธา อยู่ด้านนี้นะ ไปเดี๋ยวพาชมด้านในกันนะครับ ด้านนี้พระอุโบสถ นี่เจอแล้ว ขออนุญาตถ่ายนะครับ นี่คือบรรยากาศ ภายใน พระเจดีย์พระบรมสารีริกธาตุจะอยู่ ด้านนี้นะ ขออนุญาตถ่ายนะครับ ประมาณนี้ครับ ไปครับเราลงกันดีกว่า ไปครับเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันบ้างนะผมไม่แน่ใจว่ามีตรงไหนอีก ด้านซ้ายโรงเรียนวัดธาตุทองวงเล็บเรือนเขียวสะอาด ไปครับเนี่ยจุดสุดท้ายละ ติดกับ BTS เลย แล้วก็ติดกับถนนใหญ่เลย ซูซูกิสวิฟนี่หว่า ด้านในนะครับเป็นจุดทำบุญถวายสังฆทานนะครับเนี่ย มีพระอยู่ด้านในอ่ะเห็นไหม เขาจะซื้อเนี่ยชุดสังฆทานด้านหน้านะครับแล้วก็ไปถวายด้านใน ถวายสังฆทานเชิญด้านใน เนี่ยจุดถวายสังฆทาน เมื่อกี้เราอยู่ด้านนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปอีกจุดหนึ่งนะ ด้านไหน ด้านนี้ก็มีพระพุทธรูปต่างๆนะครับ มากราบสักการะบูชาได้นะครับ ตรงนี้คือจุดปิดทองนะพระพุทธรูปอยู่ด้านนี้นะ ด้านนี้ก็จุดทำบุญหยอดเหรียญพระประจำวันเกิดนะฮะ อันนี้ก็ตู้บริจาคเซียมซีนะเซียมซีด้านนี้ ที่เห็นอยู่ด้านหน้านะครับพระพุทธ อภิบาลคงชนนะ พระพุทธอภิบาลคงชน ประมาณนี้นะครับ อ๋อด้านนี้มีปุ่มขายด้วยสังเกต อยู่ด้านนี้นะครับ พอเราออกมาจากศาลานะครับด้านนี้นะ ด้านนี้ก็จะมี จุดทำบุญครับ เติมน้ำมันตะเกียงนะสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเขาจำวันเกิดนะครับอยู่ด้านนี้นะ ไปเดี๋ยวไปด้านซ้ายกันนะครับ ด้านนี้ก็จุดทำบุญซื้อกระเบื้องมุงหลังคาพระอุโบสถนะครับอยู่ด้านนี้นะ ด้านนี้ก็หล่อเทียนมหามงคล เพื่อถวายพุทธบูชานะครับอยู่ด้านนี้จุดทำบุญหล่อเทียน แล้วก็ด้านนี้ก็ลอยเทียนสีพระประจำวันเกิดนะครับอยู่ด้านนี้ ซื้อด้านนี้นะ ประจำวันเกิดวันไหนเราก็เลือกได้เลยแล้วก็มาวางด้านนี้ครับ BTS อยู่ด้านนี้ ก็จะจบแล้ว ด้านนี้ก็มีหนึ่งจุดนะฮะ ส่วนใหญ่เป็นเทพเจ้านะ ของทางจีนเขานะครับ ก็ด้านนี้ก็พระพิฆเนศ ในจุดทำบุญ หยอดเหรียญพระประจำเกิดนะครับแล้วก็พระเกจิอาจารย์นะ ด้านนี้ก็หยอดเหรียญครับแล้วก็จะมี พระเก่าอวยพรนะ ด้านนี้ เสียงก็จะออกมาด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้ก็มีพระพุทธรูปต่างๆครับไปถึงด้านนู้นเลยนะประมาณนี้เนาะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ ขากลับนะครับเราก็ขึ้นเนี่ย BTS เอกมัยอยู่ข้างๆเลย ประมาณนี้เนาะขอบคุณนะครับ